สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง SP ซื้อนะคะของเบ้งมากับรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่เช่นเดียวกันนะคะคันนี้มาพร้อมตัวรถที่จะได้ Toyota Altis 1.8 ตัว G นะคะปี 2013 มาพร้อมราคาตั้งขายเพียง 345,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ค่างวดอยู่ประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะ ตัวรถเป็นเบนซินล้วนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ พร้อมรับประกันหลังการขายให้อีก 3 เดือนเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์ เครื่องยนต์ ระบบแอร์ ระบบไฟ ดูแลให้จัดเต็มเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูรถสวยๆคันนี้กันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะกระจังด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมพร้อมโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะ สภาพคือสวยจริงนะคะ ได้รถสีเทาแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ถัดมาเลย เรามาดูแม็กกันบ้างนะคะ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กเดิมจากตัวรถเลยนะคะ หัวน็อต 5 รูแบบนี้เลย ได้ในส่วนของตัวยางเป็นยางของกู๊ดเยียด้วย ได้ยางใหม่เลยนะคะ คันนี้ได้ยางปี 2022 นะคะ สัปดาห์ที่ 5 นั่นเอง โลโก้นะคะ Duo VVTi นะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ หูกระจกเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเอง นี่มาพร้อมกับตัวที่รีดน้ำฝนด้านล่างนะคะ ที่ตัดด้วยโครเมียม กระจกตัวรถนะคะ เป็นกระจกเดิมๆแบบนี้เลย ที่จับประตูก็จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ กับสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะ นี่ ได้ในส่วนยางกู๊ดเยียร์นะคะ ทั้ง4เส้นเป็นยางปีใหม่หมดเลยนะคะ ยางปี 2022 ล้อแม็กไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะ แม็กสวยกริบแบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยจริง ๆนะคะ เข้ามาก็สวยเลยนะคะ นี่ให้เห็นกันเลย รายละเอียดต่างๆนะคะ มาพร้อมไฟด้านท้ายนะคะ ที่ได้เป็นทรงโดนัทนะคะ ทรงกลมแบบนี้เลย multi-reflector นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะของตัว Corolla Altis นี่ ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟทับทิมคู่หลัง แล้วก็มีในส่วนของตัวสเกิร์ตข้าง แล้วก็สเกิร์ตหลังมาให้ด้วย รุ่นย่อยของคันนี้เป็นตัว 1.8 ตัว G นะคะ Corolla Altis เลยนะ มีตัวไล่ฝ้าด้านท้ายมาให้เรียบร้อยนะคะ คาดด้านท้ายนะคะ ด้วยโครเมียมแบบนี้เลย สวยกริบเลยนะคะคันนี้ รายละเอียดต่างๆนะคะ ทุกจุดสวยรับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขตัวถังนะคะ นี่รายละเอียดต่างๆนะคะ อยู่ครบเลย รถสวยสภาพเกรด A เลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเอิญพาไปชมนะคะ ในส่วนของตัวภายในตัวรถของคันนี้ก็เลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องแล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันเลยค่ะ มาชมที่เก็บสัมภาระกันก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะจะใช้เป็นกุญแจนะแล้วก็ใช้เป็นตัวเปิดภายในนะคะนี่ด้านหลังตัวรถนะคะใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ3ใบใหญ่ๆเลยนะพื้นที่เขากว้างขวางแบบนี้เลยนะคะรายละเอียดโครงสร้างเรามาดูกันเลยดีกว่านี่เลยน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดนะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลยแผ่นเรียบสวยแบบนี้เลยนะนี่น็อตเดิมนะคะไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลยนะคะด้านล่างตัวรถนะคะคันนี้ก็อาจจะมีอุปกรณ์นะคะที่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะมีอย่างอะไหล่เครื่องมือแม่แรงมาให้รายละเอียดต่างๆโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะทางมะพร้าวนะคะอยู่ครบเลยนะคะใครที่อยากจะมาดูรถนะคะร้านนะคะตั้งอยู่ที่เสรีไทย70มีนบุรีกรุงเทพนะคะมาดูรถได้เลยนะคะมาทดลองขับก่อนได้นะคะสำหรับเจ้าตัว TOYOTA ALTIS นะคะ 1.8 ตัว G คันนี้เลยเดี๋ยวไปดูภายในตัวรถกันเลยดีกว่านะคะพามาชมนะคะในส่วนของภายในตัวรถคันนี้ก็เลยนะคะแผงประตูของคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวกระจกออโต้คนขับนะคะเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะมาพร้อมกระจกบานเลื่อนนะคะออโต้นี่กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกควบคุมการใช้งานนะคะด้วยกุญแจแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction 1ฝั่งเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้เลยนะคะมาพร้อมกับตัวนี้เลยจอวิทยุนะคะที่จะได้นี่เดิมๆตัวรถเลยนะคะแอร์ปรับออโต้เกียร์รถเป็นเกียร์ออโต้นะคะภายในตัวรถได้เป็นเบาะหนังนะคะตรงสเปคตรงรุ่นเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวเบาะเก็บใหม่นะคะเพราะว่ามีรายละเอียดนะคะที่ต้องเก็บเพิ่มต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่รับรองว่าสวยกริบพร้อมใช้งานมากกว่านี้แน่นอนสติกเกอร์เขาอยู่ครบเลยนะคะออติสนะคะก็อยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนี่เรามาดูด้านหลังกันบ้างนี่ด้านหลังนะคะเขาก็เบาะนะคะอันนี้เป็นเบาะเดิมก่อนเดิมๆเลยนะคะลูกค้าขาอันนี้เบาะเดิมของออติสเลยนะเบาะเดิมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้บางส่วนนะคะชิ้นอื่นอาจจะเหมือนเดิมชิ้นที่สวยก็จะเหมือนเดิมแต่ว่าชิ้นที่ยุบย้วยนะคะมีร่องรอยก็อาจจะเก็บให้นะคะนี่ที่วางแก้วสองฝั่งนะคะด้านหลังนั่งได้3คนนะเพดานด้านบนไม่มีอันตรายใดๆนะคะรถคันนี้สวยๆเลยนะคะสวยแบบที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะนี่เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูกันเลยดีกว่านะคะเราเปิดมือเดียวน่าจะไม่ได้นะคะเดี๋ยวรอตัดไปเลยพามาชมนะคะห้องเครื่องกันเลยนะคะก็ให้เห็นกันเลยว่าคันนี้เป็นเครื่อง 1,800 นะคะฝาครอบเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะของตัว Duo VVTi นะคะฝาครอบเครื่องเดิมๆตัวเครื่องยนต์ไม่มียกเปลี่ยนแน่นอนนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะให้เห็นรายละเอียดต่างๆเลยนะนี่น็อตเดิมนะคะแผ่นกันความร้อนเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะคะฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้เลยนะคะรายละเอียดทุกอย่างก็เดิมๆแบบที่คุณลูกค้าได้เห็นเลยน็อตเดิมไม่มีขยับทั้งคันเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่ รถสวยคัดเกรด A มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้มาดูรถได้เลยนะคะ มาทดลองขับก่อนได้นะคะสำหรับสเปคนี้รุ่นนี้นะคะที่เป็นตัวท็อปก็จะมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะคันนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถคันนี้ภายนอกภายในรอบคันถูกใจคุณลูกค้าไหมเอ่ยถ้าคันนี้นะคะถูกใจจองออกรถนะคะเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะมาพร้อมราคาดีๆนะคะเพียง 345,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ TOYOTA ALTIS 1.8 ตัว G นะคะเป็นรุ่นท็อปเลยนะคะได้ทั้งล้อแม็กสเกิร์ตด้านข้างสเกิร์ตด้านหลังนะคะแล้วก็ได้เบาะหนังสีดำภายในรถเลยแอร์ปรับออโต้ออปชั่นเขาจัดเต็มเลยนะคะว่าไหม คันนี้นะคะถูกใจนะคะจับจองได้นะคะถูกใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้เลยนะคะผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลกับเอิญได้เลยนะคะตัวรถคันนี้ก็ยังว่างอยู่นะถูกใจนะคะมาดูรถได้นะคะถ้าไม่สะดวกเดินทางมาของเอิญมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะเตรียมเอกสารอยู่ที่บ้านได้เลยรายได้ลูกค้าเป็น2เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะสำหรับค่างวดในการผ่อนคันนี้นะคะอยู่ประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะคะจัดได้เต็มนะคะสำหรับลูกค้าที่มีรายได้อยู่ประมาณ 15,000 บาทออกหนังสือรับรองมานะคะก็ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะเอกสารไม่ยุ่งยาก3วัน4วันอนุมัติแล้วนะก็รับรถได้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัว TOYOTA ALTIS 1.8 ตัว G คันนี้นะคะถูกใจโทรสอบถามเอิญได้เลยคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะจะมาอัปเดตรถสวยๆนะคะให้กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ